สิงห์สั่งป่า บทที่ยี่สิบสี่ บทประพันธ์ของพนมเทียน บ่ายวันรุ่งขึ้นพอแดดร่มลมตก บาเอื้องฟ้าก็ได้ต้อนรับชายร่างใหญ่แปลกหน้าคนหนึ่งเขาก้าวเข้ามาอย่างเงียบๆคนหลายคนมองเขาอย่างสนใจเล็กน้อย สิงห์ ร้อยตำรวจเอกพาลีฤทธิ์พรหมเหลียวลำคอกลับมาตามสายตาหญิงสาวที่นั่งร่วมโต๊ะ ออนอนงได้มองอย่างประหลาดใจต่อท่วงท่าของคนแปลกหน้าที่หล่อนเคยได้ยินแต่ชื่อเสียงของเขาเท่านั้นและเมื่อนายตำรวจหนุ่มได้เอ่ยเรียกชื่ออย่างตื่นเต้นดีใจผู้ถูกเรียกเพียงแต่ยิ้มขรึมๆก้าวเข้ามาหาอย่างช้าๆสิงห์ดีใจจริงที่ได้พบกันอีก เหมือนกันสิงห์ว่าช้าๆถือวิสาสะลากเก้าอี้แล้วหย่อนกายลงใช้ปลายลิ้นเลียริมฝีปากก่อนอื่นเขากระดิกนิ้วเรียกคนเสิร์ฟมาสั่งเหล้า กันไม่ได้เจอแกสนานทีเดียวได้ข่าวว่าแกจับเฮโรอีนได้ที่ดอนสาหร่ายไม่ใช่เหรอใช่แต่ไม่ใช่ความสามารถของกันคนเดียวหรอกเออสิงห์กันขอแนะนำให้รู้จักกับคู่รักของกันสักหน่อยเธอชื่อออนอนง ยินดีที่ได้พบคุณค่ะ ออนอนงกระพุ่มมือไหว้และยิ้มให้อย่างมิตรภาพ ทว่าในส่วนลึกของหญิงสาวหล่อนพยายามสังเกตบุคลิกลักษณะของสิงห์เมฆพัดอย่างละเอียดละออ คนคนนี้น่ะหรือที่บิดาหล่อนเกลียดเสียนักหนาแล้วหล่อนก็นึกชมความเข้าใจของนายอมรินทร์ว่าเขาช่างมองคนไม่ผิดเลยลักษณะของสิงห์เมฆพัดหล่อนเพิ่งเห็นเขาเดี๋ยวนี้เองนั่นก็เป็นแต่ภายนอกเท่านั้นแต่หล่อนก็มองเห็นความเด็ดเดี่ยวและมั่นคงปรากฏเด่นชัดในกระบอกตาทั้งสองของเขาดูเป็นคนที่น่ากลัวเสียนี่กระไรหากใครคิดที่จะเป็นศัตรูด้วย สิงห์ยกมือไหว้รับ แล้วเขาก็คิดว่าลูกสาวในอนันต์คนนี้เจ็บปวดดีเหมือนกันมิน่าล่ะพาลีฤทธิ์พรหมถึงได้ถึงได้หล่นลงไปในหลุมพิศวาสทั้งที่พ่อหล่อนคือปรปักษ์ตัวสำคัญของกฎหมายและคราวนี้ความมั่นคงในหัวใจในตำรวจใจเด็ดคนนี้น่าจะคลอนแคลนไปแล้ว ทำไมแกถึงได้มาหากันที่นี่บอกตรงๆว่าดีใจจริงๆ สิงห์ร้ายยิ้มยกแก้วเหล้าสาดลงลำคอ ตำรวจกล้าย่อมดีใจเสมอเมื่อได้เห็นผู้ร้ายฆ่าคนตาย นี่แกกำลังเข้าใจผิดกันแล้วสิงห์แต่กันก็เป็นไอ้สิงห์ที่ตำรวจต้องการไม่ใช่เหรอในตำรวจหนุ่มยักไหล่แกคือเพื่อนและเพื่อนย่อมสำคัญกว่าหน้าที่ลูกผู้ชายอย่างกันย่อมซาบซึ้งมันได้ดี แกน่าจะลืมเหตุการณ์วันนั้นได้แล้วนะความจริงกันไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆสิงห์ นายตำรวจหนุ่มเรียกชื่อหนักๆกันถามแกจริงๆเถอะแกยิงตำรวจตายจริงหรือเปล่าอ้าวแล้วกันสิทำไมแกดันถามอย่างนี้ล่ะก็หมายตำรวจทุ่งคลาเขาประกาศตรงๆจับกันในข้อหาฆ่าเจ้าหน้าที่ตายมันคือเหตุผลเพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอ พาลีฤทธิ์พรหมมองสบตาสิงห์เมฆพัดนิ่งกันไปอึดใจหนึ่งนายตำรวจหนุ่มก็เป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นมาติดต่อ ขอให้ตอบคำถามกันเถอะ ถ้ากันฆ่าจริงๆล่ะ กันไม่อยากจะเชื่อเลยแต่เมื่อแกทำผิดจริงๆก็ขอให้แกออกไปจากโคกมะกล่ำเถอะ ถ้ากันยังไม่ออกกันขอร้องเราเป็นเพื่อนกันนะ สิงห์เมฆพัดล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบพ่นควันลอยเป็นวงผ่านหน้าขึ้นไปอย่างช้าๆแล้วเขาก็อ้าปากหัวเราะก้องไปทั้งร้าน พาลีแกเป็นตำรวจที่โง่เง่ามากแกควรจะจับกันเสียเดี๋ยวนี้แหละเพื่อชื่อเสียงและก็ตำแหน่งแกจะได้เลื่อนขึ้นมันจะทำให้อนาคตราชการแกสวยงามมากกว่านี้อีกเยอะยิ่งกว่านั้นกันก็มีค่าตัวงามพอดูเหมือนกันนะ แต่กันไม่อยากฟังเลยงั้นกันจะบอกแกตามตรงว่ากันไม่ได้ฆ่าใครเลย ทำไมแกไม่ขอเข้ามาสู้คดีการรับรองว่าจะคุ้มกันแกและก็วิ่งเต้นช่วยเหลือเต็มที่ไม่ใช่แกคือเพื่อนกันแต่ในฐานะผู้บริสุทธิ์คนหนึ่ง พยานหลักฐานมันมัดตัวกันจนดิ้นไม่หลุดหากกันเข้ามอบตัว สิงร้ายเริ่มจะกัดกรามแน่นจนมองเห็นเป็นสันใบหน้าอันยิ้มย่องของเขาก็ดูเปลี่ยนเป็นเหี้ยมเกรียมขึ้นมาทันทีทันควันมันเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวจริงๆในความรู้สึกอันอึดอัดกระวนกระวายของอ่อนอนง กันก็ต้องแพ้ความในศาลและแกก็ไม่มีทางช่วยอะไรได้ พาลีนิ่งอึ้งในที่สุดก็พยักหน้าช้าๆจริงของแกสิงห์ผู้พิพากษาย่อมตัดสินไปตามหลักฐานแกไม่มีทางเลย แกคงอยากรู้ว่าใครเป็นคนป้ายร้ายเรื่องนี้ให้กันต้องตกเป็นผู้ต้องหาของตำรวจ กันกำลังจะถามแกเดี๋ยวนี้แหละ สิงห์เมฆพัดชำเลืองในตาคมกริบของเขาไปที่ใบหน้าหญิงสาวแล้วตอบสั้นๆว่านายอนันต์อมรินทร์ เขาคือพ่อตาในอนาคตของกันเอง ดีใจด้วยที่แกจะมีพ่อตาเป็นคนยิ่งใหญ่ในทุ่งขว้างย่านนี้ คุณติ๋ง ออนอนงเรียกชื่อเขาสารริก คุณอย่าเหน็บแนมฉันเลยค่ะฉันรู้ดีว่าคุณพ่อฉันน่ะเป็นคนยังไงฉันเองก็ไม่ได้นิยมชมชอบต่อการกระทำของเขาหรอกแต่ถึงยังไงเขาก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อเป็นผู้มีคุณแก่ฉันอย่างล้นเหลือคนหนึ่ง อ่อนอนงเป็นคนบอกให้ฉันไปจับเฮโรอีนที่ดอนสาลายซึ่งนายอนันต์เป็นคนสั่งซื้อเขาต้องการเป็นเอเย่นจำหน่ายให้แก่ชาวนาแถวเนี้ย คราวนี้สิงร้ายหรี่ตาวาวลงนิดนึงหัวเราะในลำคอลึกๆมองสบตากับหญิงสาวแล้วเขาก็คิดว่าลูกสาวในอนันต์อมรินทร์คนนี้มีอะไรเด็ดเดี่ยวที่ละไม้เหมือนดาวพรายไม่ผิดเพี้ยนกันเลย พาลีแกทำให้กันคิดมากแล้วสิ อะไรเหรอสิงห์นายตำรวจขมวดคิ้วอย่างสงสัยระหว่างที่ออนอนงถอนให้ใจหนักลึกออกมา แกคงไม่รู้ว่ากันมาที่นี่เพื่ออะไรแต่ก่อนอื่นกันอยากจะบอกแกว่าขนาดนี้พี่สาวกันซึ่งเป็นเมียนายอนันต์เพราะความโง่เง่าของหล่อนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้พี่สาวกันเริ่มจะตาสว่างขึ้นมาแล้วหล่อนเป็นคนกล้าจึงยอมร่วมมือด้วยโดยการเป็นสายให้กันต่อสู้อิทธิพลเถื่อนของนายอนันต์ทว่านายอนันต์จับได้ว่าหล่อนทรยศเขาจึงทารุณหล่อนและก็กักขังไว้ในที่แห่งหนึ่งซึ่งตำรวจอย่างแกไม่มีโอกาสรู้หรือว่ายื่นมือเข้าไปถึงได้ แต่กันพร้อมที่จะช่วยแกเต็มที่มันเป็นหน้าที่ของกันโดยตรงเหมือนกันนะสิงห์ สิงห์ร้ายหัวเราะแผ่วลึกอีกครั้ง แกจะกล้าเที่ยวเลอพาลี แกก็รู้ใจกันดีแล้วนี่นาว่ากันไม่เคยกลัวตายโอ้แน่แต่เขาคือพ่อตาในอนาคตของแกเอง พาลีฤทธิ์พรหมชะงักถอนหายใจเมื่อออนอนงสวนขึ้นมาอย่างรวดเร็วไม่แปลกแม้เขาจะเป็นพ่อฉันเอง ความรักย่อมเหนือกว่าหน้าที่และนี่คือความรู้สึกของลูกผู้ชาย สิงห์เมฆพัดอย่างเชิงพาลีต่อไปนายตำรวจหนุ่มเม้มริมฝีปากเป็นเส้นตรงในสมองดูเหมือนจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่เขารู้สึกแก่ตนเองว่าลำบากยากยิ่งเขาทราบดีว่าออนอนงพร้อมที่จะให้เขาทำเช่นนั้นแต่นั่นแหละมันเป็นความทรมานสำหรับหล่อนเอง สิงห์กล่าวต่อไปว่า พี่สาวกันกำลังถูกทรมานอย่างสัตว์ป่าและหน้าที่ของกันก็คือต้องหาทางช่วยเหลือหล่อนให้หลุดออกมาจากเงื้อมือของนายอนันต์ด้วยตัวอันเองและกันมีอุบายหนึ่งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมันเป็นวิธีเดียวเท่านั้นแหละและกันจึงมาโค้งมากลำ แกต้องการอะไรบอกมากันพร้อมที่จะช่วยเหลือแกสิงห์เขาไม่ตอบแต่เอื้อมมือรินเหล้าใส่แก้วแล้วเทพรวดลงลำคออย่างรวดเร็วเช็ดริมฝีปากด้วยแขนเสื้อหยิบมะยมใส่ปากเคี้ยวแล้วก็ทำหน้าผะอืดผะอมก็เหมือนภายในหัวใจเขานั่นแหละที่เต็มไปด้วยเรื่องอึดอัดชอบกล บาเอื้องฟ้าขณะนี้ปราศจากคนพลุกพล่านนักเลงเหล้านักเลงหัวไม้ค่อยๆทยอยออกไปนอกบาร์เพราะการที่นายตำรวจมือปราบคนนี้เข้ามานั่งอยู่กับหญิงสาวแสนสวยอย่างนี้แล้วคนมีความคิดก็ไม่อยากจะมาทำเป็นก้างขวางคอหรือคนที่รู้จักภาษิตหมูเขาจะหามอย่าเสือกเอาคานเข้าไปสอด ภายในบาร์เอื้องฟ้าจึงเหลือแต่อีหนูคนเสิร์ฟและชายชราอีกสองสามคนที่คุยกันถึงเรื่องดินฟ้าอากาศและก็เอื้องฟ้าเจ้าของบาร์ผู้พริ้งเพราสวยเช้งอยู่ด้วยแป้งและลิปสติก ในที่สุดสิงห์เมฆพัดก็บอกเอ่ยๆผ่านริมฝีปากออกมาว่า กันมาที่เนี่ยเพื่อต้องการคุณออนอนง สิงห์พาลีร้องออกมาอย่างสุดเสียงแต่มันแหบลึกติดอยู่เพียงลำคอเท่านั้นเองออนอนงชะงักนิดนึงยิ้มอย่างใจเย็น กันไม่เข้าใจ กันต้องขอคุมตัวเธอไว้เพราะขณะนี้กันได้มีจดหมายไปที่นายอนันต์บอกเขาว่าขอให้ปล่อยโฉมพี่สาวกันออกมาเสียเพราะกันได้คุมตัวลูกสาวเขาไว้แล้วกันคิดว่าระหว่างพี่สาวกันกับลูกสาวคนเดียวของเขาเขาต้องยอม เป็นความคิดที่ดีแต่ พาลีเม้มปากในตารีลงแล้วก็กัดกรามกรอด แต่ออนอนงคือคนรักของกันนาสิงห์และกันก็รักเธอสุดหัวใจเลยทีเดียว แต่แกก็ยังไม่รู้ว่าพี่สาวกันถูกทรมานอย่างทารุณที่สุดนายอนันต์ให้สมุนของมันข่มขืนหลอนโอ้ย ออนอนงอุทานหน้าซีดเผือดพาลีเบิกตาโพลงทว่าสิงห์เมฆพัดยิ้มเย็นๆ กันไม่อยากจะทำอย่างนั้นเลยแต่มันเป็นเรื่องจำเป็นและกันก็คือสิงห์เมฆพัดไม่ใช่นายอนันต์อมรินทร์กันขอรับรองด้วยด้วยอะไรดีล่ะกันไม่มีเกียรติยศอะไรที่จะรับรองแต่ด้วยความเป็นลูกผู้ชายที่แกเคยเห็นด้วยตาแกเองมาแล้วเท่านั้นว่ากันจะขอคุณออนอนงไว้จนกว่าจะได้พี่สาวกันกลับคืนมาเท่านั้นและก็จะคืนเธอให้นายอนันต์ กันไม่อยากพูดออกมาเลยสิงห์กันคิดว่ากันมีความจำเป็นเท่าๆกับแกนั่นแหละ อย่าค่ะพาลีอย่าออนอนงร้องสั่นๆให้โอกาสเขาเถอะฉันเชื่อเขาว่าเขาเป็นลูกผู้ชายพอและก็เป็นผู้ภาพบุรุษ ริมฝีปากของพาลีริดพรมเม้มเข้าหากันอีกหน้าผากย่นเป็นชั้นด้วยการขบคิดตัดสินใจอะไรบางอย่าง ผมคือคนรักของคุณออนอนงนะผมจะไม่ยอมแบบนั้นหรืออย่างน้อยที่สุดคุณก็ย่อมคิดว่าผมไม่ใช่ลูกผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เปล่านะคะมันเป็นเรื่องจำเป็นและคุณพ่อฉันจะยอมก็ด้วยเหตุผลอันนี้เท่านั้นฉันเห็นใจทั้งสองฝ่ายและฉันขอเสนอตัวเองไม่ได้ในที่สุดพาลีร้องออกมาอย่างชาติเสือแต่กันก็ต้องเอาตัวคุณอนงไปจากโคกมะกล่ำเดี๋ยวนี้เหมือนกันก็ได้แต่กันต้องสลบหรือไม่หายใจไปก่อนคราวนี้สิงกระแอมเบาๆลูบฝ่ามือทั้งสองเข้าหากันแล้วยักคิ้วข้างเดียวหัวเราะฮือๆในลำคออันอวบหนา พาลีกันไม่อยากจะฆ่าแกเลยกันก็เหมือนกันสิงยิ้มยียวนเห็นซี่ฟันทั้งสองแถวแกคิดว่าแกจะฆ่ากันได้เหรอหากไม่มีตำรวจลูกน้องแกบนโรงพักเข้ามาล้อมไว้ กันมีสปิริตหน้าสิงแต่กันไม่อยากทำเช่นนี้เลยเพื่อน เพื่อนอีกแล้วกันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอว่ากันไม่มีเพื่อนพ่อแม่หรือญาติโยมสำหรับโฉมเขายอมทำงานให้กันด้วยการเอาชีวิตเข้าเสี่ยงคนอย่างกันไม่ชอบให้ใครตายโหงต่อหน้าหรือว่าลับหลังหากว่ากันรู้ยิ่งกว่านั้นคนคนนั้นก็ทำเพื่อกัน พาลีนิ่งเป่าลมหายใจแรงๆออกมา ออนอนงมองไปยังแสงแดดอันเจิดจ้าเบื้องนอกเงียบนิ่งหล่อนกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะขัดขวางสองเสือที่ต่างก็ดื้อดึงในเหตุผลอันสวยงามของตนเอง กันยอมไม่ได้ ในที่สุดพาลีก็สั่นศีรษะ แต่เราอาจตกลงกันได้โดยการเสี่ยง บอกมาสิจับไม่สั่นไม่ยาวเป็นไง อย่าดีกว่ากันบอกแล้วไงว่าหากกันสลบหรือว่าตายซะก่อนแกถึงจะเอาคุณออนอนงไปได้เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาส สิงห์ยักคิ้วว่าไปสิ เราควรจะมาเดี่ยวกันด้วยกำปั้นตัวต่อตัวหากแกแพ้กันแกก็จากโคมากล่ำไปโดยไม่ได้คุณออนอนงแต่ถ้ากันแพ้แกหมายความว่ากันถูกแกต่อยสลบอ่ะเข้าทีดีนี่ แล้วมิตรภาพเราก็คงอยู่หวังว่าแกคงเห็นใจกันในเรื่องของความรัก สิงห์เมฆพัดถมน้ำลายหลีตานิ่งคิดแต่ใบหน้ายิ้มแจ่มใสแล้วเขาก็ค่อยๆกระดกศีรษะลงอย่างเชื่องช้าโอเคพาลี พาลีคะฉันคิดว่าหากคุณสองคนต่อสู้กันที่เนี่ยตำรวจก็คงแห่มาและเขาก็คงทนดูไม่ได้หากว่าคุณแพ้ ผมจะบอกกับเขาเองคำสั่งของผมย่อมจะศักดิ์สิทธิ์ ว่าแต่เราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ล่ะกันรีบร้อนซะด้วยตามใจแกซี่สิงห์เลื่อนแก้วเหล้าออกไปกลืนน้ำลายมองผ่านใบหน้าพาลีและออนอนงออกไปนอกบาร์ซึ่งมีคนเดินอยู่เกลื่อนกลาดทว่าพริบตาเดียวนั้นเองสิงห์ร้ายก็สะบัดตัวลุกขึ้นและขว้างกำปั้นขวาเข้าไปหาใบหน้านายตำรวจหนุ่มหงายพลึงลงกับพื้นรวดเร็วและปราดเปรียวเกินกว่าอีกฝ่ายจะทันหลบหลีกปิดป้องได้ทันท่วงทีคนเสิร์ฟร้องวีดไว้เอื้องฟ้าอุทานแต่ออนอนงคงนิ่งสงบมองดูคนรักผู้บัดนี้มีเลือดทะลักออกมาเปรอะทั้งใบหน้าเขากำลังลุกขึ้นมาอย่างลำบากสลัดศีรษะไปมาด้วยความมึนงงสิงห์เมฆพัดไม่รอช้าปราดเข้าไปหมายจะเก็บพาลีให้อยู่ขาหมัดเสียเร็วๆด้วยการปล่อยหมัดอัปเปอร์คัตช่วงสั้นตัดกำลังเสียก่อนตรงลิ้นปี่จนพาลีตัวงอลงแล้วฮุกขวาของเขาก็เหวี่ยงผึงเข้าไปหากระโดงคางคะเนว่าหากถูกพาลีก็คงหลับอยู่คาบาเอื้องฟ้านี่เอง มันพลาดเป้าหมายไปเล็กน้อยจากการก้มหลบของนายตำรวจกระดูกเหล็กที่ยังมีสัญชาตญาณแห่งการต่อสู้เหลืออยู่แม้ว่าเขาจะมึนงงสักเพียงไรก็ตามกำปั้นของสิงห์ฟาดเข้าไปตรงกกหูนายตำรวจถึงกับกระเด็นลงไปนั่งกับพื้นบาร์อีกครั้ง คนจากเบื้องนอกเริ่มทยอยเข้ามาดูการต่อสู้อย่างคับคั่งพร้อมกับร้องเอะอะโวยวายขึ้นอย่างประหลาดใจที่เห็นนายตำรวจใจเพชรแห่งโคกมะกล่ำถูกกำปั้นชายแปลกหน้าลงไปกลิ้งกับพื้นอย่างชนิดฉายเดี่ยวแบบนี้แบบที่พาลีฤทธิ์พรหมเคยตะบันนักเลงโคกมะกล่ำหลับสนิทมานักต่อนนักแล้วเมื่อครั้งเขาประจำอยู่ที่นี่ใหม่ๆตำรวจกลุ่มหนึ่งพรวดเข้ามาพร้อมกับปืนที่ถือหราอยู่ในมือแต่แล้วก็ต้องชะงักอยู่กับที่เมื่อเห็นนายตำรวจผุดลุกขึ้นโบกมือห้ามอย่าอัวจะเดี่ยวกับคนคนนี้ตัวต่อตัวอัวขอบอกเด็ดขาดว่าอย่ายุ่งหากอัวแพ้เขาปล่อยเข้าไปจากโคกมะกล่ำหรือมีหน้าที่หามอัวไปโรงพัก ทุกคนสงบเงียบและก็เต็มไปด้วยความตื่นใจเมื่อเห็นการต่อสู้ของสองเสือร้ายทั้งสองที่น่าดูกว่าเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างนักเลงแม้นกับแชนมีเชิงหลายเท่านัก สิงห์เคลื่อนเข้าไปอย่างใจเย็นเขานำด้วยเท้าซ้ายแต่พาลีกันไว้ได้แล้วสะอึกพรวดเข้ามาด้วยศอกสั้นกระแทกหน้าอดีตดาวร้ายจากกรุงเทพถึงกับกระดอนออกไปเล็กน้อยนายตำรวจหนุ่มลั่นกำปั้นขวาอันรวดเร็วของเขาออกไปทันทีมันกระแทกปลายคางสิงห์เมฆพัดถึงกับหงายพลึงลงทั้งยืนระหว่างเสียงชัยโยโห่ร้องของคนส่วนมากที่นับถือเขาดังลั่นไปทั้งบาเอื้องฟ้านายสิบคนหนึ่งกระโดดตีปีกพับๆแต่แล้วก็อ้าปากค้างหน้าเปลี่ยนสีอย่างผิดหวังเพราะสิงห์เมฆพัดกระโดดพรวดลุกขึ้นมาราวกับพยัคฆ์ต้องปืนแล้วเตะตัดข้อพับพาลีถึงกับเสียหลักสิงห์สาดตามด้วยแข้งเข้าตรงชายโครงความหนักหน่วงของแข้งผสมด้วยจังหวะจากโคนอันสวยงามทำให้พาลีอ่อนลงทันทีทั้งสองเดินเข้าหากันแลกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกกันอย่างครบเครื่องชนิดไม่ขาดตกหล่นเลยสักอย่างเดียวด้วยฝีไม้ลายมือก้ำกึ่งกันเลือดที่ทะลักออกมาจากปลายจมูกของพาลียิ่งไหลเปรอะมากขึ้นจนดูใบหน้าอันขาวผ่องของเขาแดงฉานอย่างน่าหวาดเสียว ออนอนนองอุทานออกมาแผ่วๆนึกสงสารคนรักขึ้นมาจับใจหล่อนชักเกลียดขี้หน้าสิงห์เมฆพัดขึ้นมาทันทีทันควันอยากจะเข้าไปจามกระบาลเขาด้วยขวดเหล้าเหลือเกินแต่นั่นแหละหล่อนเองอยากให้สิงห์เป็นฝ่ายชนะการต่อสู้คราวนี้เพราะโฉมจะได้หลุดออกมาจากการทารุณกรรมเยี่ยงสัตว์ป่าจากบิดาของหล่อน คนทั้งบาร์เงียบกริบหากว่ามีแก้วเปราะบางๆและเล็กกระจิ๋วหลิวสบายหนึ่งตกลงมากระทบพื้นมันก็คงดังอย่างถนัดชัดเจน ครั้งหนึ่งสิงห์พลาดท่าถูกหมัดพาลีกระเด็นไปติดผนังห้องน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมเศษๆของเขาทำให้ผนังบาเอื้องฟ้ากระเทือนกรอบรูปขนาดใหญ่หล่นลงมาถูกหัวเขาราวกับถูกตีด้วยค้อนสิงห์เมฆพัดในตาพร่าพราวมองเห็นดาวระยิบระยับไปหมดทั้งห้องเลือดนักสู้อันผ่านมาแต่อดีตอันโชกโชนทำให้เขากัดกรามแน่นผวาออกมาอีกนายตำรวจไม่ยอมให้โอกาสอันสวยงามของเขาผ่านพ้นไปด้วยการปราดเข้าใส่อย่างรวดเร็วราวกับลมเพชรชะหึง พาลีส่งเท้าขวามากระทบก้านคอสิงห์ที่ยืนโอนเอ็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ต้องพายุถึงกับเซเซดลงไปอีกครั้ง ออนอนงหลับตาไม่อยากดูภาพของน้องชายโฉมถูกคนรักของหล่อน ถลุงพับไปต่อหน้าต่อตาเมื่อพาลีฤทธิ์พรหมกระโดดเตะด้วยเท้าซ้ายเข้าตรงก้านคอสิงห์อีกครั้งหนึ่งสิงห์เมฆพัดล้มลงทั้งยืนขณะเดียวที่เท้าอีกข้างหนึ่งของนายตำรวจก็เสยโครมมาเต็มเหนียวเกรงว่าถ้าถูกก็จะเป็นการน็อกเอาท์กันไปเลยแต่อดีตเจ้าพ่อดาวร้ายจากกรุงเทพก็ไวทายาทเขารับเท้าพาลีไว้ได้แล้วกระชากให้ร่างกำยำของนายตำรวจใจเพชรเสียหลักล้มคลืนลง สิงห์พรวดลุกขึ้นอย่างว่องไวแม้ประสาทเขาจะยังมึนงงอยู่ก็ตามทีทว่าเขาก็ยังมีเหลี่ยมชั้นเชิงในการต่อสู้อยู่ในสมองครบถ้วน พาลีตามติดเข้ามาอีกแต่เขาก็สะอึกนิ่งอยู่กับที่เพราะศอกกลับของสิงห์ที่หมุนมากระแทกปลายคางเข้าให้อย่างเหมาะเหม็งพอดิบพอดีแล้วกระแทกเข้าอีกตรงหน้าท้องคราวนี้นายตำรวจนงถึงกับสะอึกใบหน้าบิดเบี้ยวเพราะความจุกเสียด สิงห์หัวเราะในลำคอคู่ต่อสู้ของเขาลองได้มีอาการชนิดนี้แล้วเชื่อขนมเจ๊กกินไว้ก่อนก็ยังได้เพราะนั่นแสดงว่าหมอกำลังจะล่องกลับบ้านแล้ว จริงอยู่พาลีกับเขาแม้จะมีฝีมือและน้ำใจทัดเทียมกันเช่นไรก็ตามแต่เขาย่อมทรหดอดทนกว่าเมื่อการต่อสู้ล่วงเลยไปพาลีก็ย่อมจะเป็นฝ่ายอ่อนลงยิ่งกว่านั้นกำปั้นซ้ายขวาของเขาก็หนักหน่วงกว่าด้วยสิงห์เมฆพัดใช้หมัดแยบลอยคู่ต่อสู้ระวังใบหน้าแล้วเขาก็ฉากออกมาเตะตัดเข้าตรงลำตัวอีกพาลีจกเกือบจะยืนไม่อยู่สิงห์ก็ปราดเข้ากระชากคอนายตำรวจมาแล้วเสยเข่าเข้าตรงบริเวณท้องเมื่อเขาปล่อยมือออกพาลีก็สวนเซแทบจะทรงกายไม่ไหวพริบตาเดียวกันนั่นเองสิงห์เมฆพัดก็สะอึกพรวดเข้าไปหาอย่างรวดเร็วแล้วขว้างหมัดขวาเข้าตรงขากรรไกร เท่านั้นเองพาลีฤทธิ์พรหมก็หงายหลังพลึงแน่นิ่งอยู่กับพื้นบา เสียงผู้คนครางกระหึ่มและมองมายังเขาอย่างประหลาดใจชาวบ้านผู้รักสันติและตำรวจมองเขาอย่างเกลียดชังแต่นักเลงกระจอกงอกง่อยทั้งหลายบังเกิดความเลื่อมใสเขาคือใครนี่คือปัญหาที่คนเหล่านั้นถามกันให้วุ่นว่าเขาช่างมีฝีไม้ลายมือยอดมนุษย์พิลึกที่คว่ำนายตำรวจกระดูกเหล็กคนนี้ลงได้ยังไม่เคยมีใครกล้าหรือโค่นลงได้มาก่อนเลยโธ่พาลีออนอนงพึมพำขณะที่ก้มลงประคองใบหน้าเขาซึ่งเปรอะไปด้วยเลือด อย่าให้เสียเวลาสิงห์บอกห้วนๆแกหล่อนแล้วหันไปยักคิ้วกับเอื้องฟ้าซึ่งเจ้าของบาร์ก็ได้มองเขาอย่างชอบกลหล่อนคิดว่าคนคนนี้มาในแบบของแชนมีเชิงชู้รักของหล่อนไม่ผิดเพี้ยนกันเลยทว่าเหี้ยมกว่าเด็ดกว่าแล้วก็ดูเหมือนโจรมากกว่าหุ่นสำอางอย่างพ่อยอดชายของหล่อนคือแชนมีเชิง ออนอนงเดินตามสิงห์ออกมานอกบาร์ซึ่งเบื้องนอกมีม้าสองตัวผูกอยู่กับหลักไว้เรียบร้อยแล้วอันแสดงว่าสิงห์เมฆพัดเข้ามาที่นี่เพื่อต้องการตัวหล่อนอย่างแท้จริงและถ้าเขาเอาตัวหล่อนออกไปไม่ได้ เขาก็คงยอมตายอยู่ที่โคกมะกล่ำนี่แหละช่างเคราะห์ดีเหลือเกินหล่อนคิดในใจหากว่าพาลีกับสิงห์จะดวลกันด้วยปืนแล้วคนรักของหล่อนก็น่าจะมีหวังเป็นศพอย่างแน่ๆเพราะหากสิงห์เมฆพัดไม่ใช่คนแน่จริงแล้วนายอนันต์อมรินทร์บิดาของหล่อนก็คงไม่หวั่นเกรงเขาถึงขนาดนี้